ค่ะมาถึงจิตรกรรมฝาผนังทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นปางพระพุทธเจ้าผจญมารก็จะมี มารต่างๆเนี่ย มาผจญมีนางตัณหานางราคานางอรดี อันนี้เห็นรูปผู้หญิง3คน ก็มาผจญแล้วก็มารบกวนพระองค์ท่านแล้วแต่ในที่สุดก็ได้รับผลกรรมจนกลายเป็นคนแก่ไป ก็จะเห็นมีรูปสามสาวแล้วก็มีรูปสาวแก่ อันนี้คือฝั่งนี้คือได้รับผลกรรมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าก็ไม่สามารถทำอะไรพระพุทธองค์ได้นะคะ มีรูปข้างล่างนี้ เป็นรูปตอนที่กษัตริย์จิกมี่นะคะได้เข้าไป ได้มาร่วม พระราชพิธีที่เมืองไทยของเราก็ได้ถ่ายรูปคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ราชวงศ์ต่างๆทั่วโลกนี่ค่ะรูปนี้ โอเค ที่นี่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคนไทยแล้วก็เป็นมิตรกับคนไทยมาก คนไทยก็จะมีสิทธิพิเศษที่จะได้เข้ามาดูอะไรอย่างใกล้ชิด มาด้านนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นภาพของสองพ่อค้าที่มาถวายข้าวสตุก้อนสตุผงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะคะ กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5อันนี้ดู รูปขึ้นไป เรื่อยๆ จนมาถึงสุดที่ริมประตูอีกด้านหนึ่งก็เป็นที่พระองค์ทรงปรินิพพาน อาจจะเล่าเรื่องราวได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่า รายละเอียดแล้วก็ ประวัติ ต่างๆ เกี่ยวกับพระองค์ท่านตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานก็ไม่ได้แตกต่าง จากเมืองไทยเลย แล้วก็แต่ว่าก็จะแตกต่างกัน จากการนุ่งห่มจีวรของพระอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่เราเห็นได้แบบนี้ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าจะมีจีวรห่มแบบนี้ พระที่เมืองไทยก็จะห่มแบบหนึ่ง อันนี้เป็นอีกนิกายหนึ่งท่านก็เขาก็จะมีลักษณะการห่มจีวรอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาคงแล้วก็ เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมด เป็น พระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ยเหมือนกันหมดค่ะ แตกต่างก็ด้วยจิตรกรรมแล้วก็ศิลปะแค่นั้นเอง ค่ะ